มีเพื่อนไปที่ญี่ปุ่นแล้วเขามาบอกว่ามันต่างจากที่ไทยแบบมากๆเลยค่ะที่นั่นก็เลยอยากลองไปสักครั้งอยากไปรับรู้เองอะค่ะ
เรามี บี ซี นอนมาอยู่แล้วทุกปี
ดีใจนะคะที่ทุกคนมองทีมเราแบบนั้นค่ะการที่เราเหนื่อยมากเราหันไปข้างๆมันมันไม่มีใครคุยสวัสดีค่ะชื่อกัญญาณัฐ เชษฐบุตรค่ะชื่อเล่นมิ้นอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะสังกัดสโมสร บี จี ซี บัณฑิตเอเชียค่ะเล่นตำแหน่งกองหน้าค่ะ
อธิบายสไตล์การเล่นของมิ้นท์หน่อยครับว่าเรามีบทบาทหน้าที่ในการเล่นยังไงครับ
เป็นตัวหน้าเป้าค่ะบทบาทหน้าที่ของเราก็คือการยิงประตูแล้วก็เราจะอันตรายในกรอบเขตโทษ
แล้วจุดเริ่มต้นของมิ้นท์ครับที่ทำให้ตัวเองเนี่ยหลงเสน่ห์เข้ากับกีฬาฟุตบอลคืออะไรครับ
คือตอนเด็กๆคือชอบไปเล่นฟุตบอลกับผู้ชายค่ะก็หลังจากนั้นก็ชอบฟุตบอลมาเรื่อยๆแล้วจนมีอาจารย์พาเข้ามาเรียนที่โรงเรียนกีฬาค่ะจะเตะตะกร้อมาก่อนค่ะ
อ่า
คือซ้อมหลังหลังเลิกเรียนค่ะเหมือนอาจารย์เขาเห็นเราน่าจะมีทางกีฬาหน่อยๆค่ะก็เลยเอาไปซ้อมตะกร้อแล้วทีนี้พอเสร็จจากซ้อมที่โรงเรียนเสร็จกลับมาบ้านก็จะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเตะฟุตบอลต่อค่ะ
ครับ อย่างนี้ตอนนี้ล่ะเราดูฟุตบอลบ้างไหม
ดูค่ะ
ดูแล้วเราเป็นแฟนของทีมไหนบ้างไหมครับเอาทั้งสองอย่างเลยก็ได้ครับในประเทศก่อนก็ได้
ในประเทศนี้เชียร์ บี จี ค่ะ
แล้วต่างประเทศล่ะครับ
ชอบแมนยูค่ะ
มีนักเตะในดวงใจที่เราชอบไหมที่ทำให้เราชอบแมนยู
ไม่มีค่ะแค่แค่ชอบทีมแมนยูค่ะ
พอเราได้มาลองเล่นฟุตบอลนะครับจากที่เราเคยเล่นตะกร้อเนาะความรู้สึกของเราที่ที่ต้องมาเล่นฟุตบอลเป็นยังไงต่างกับตะกร้อยังไงบ้างครับ
ไม่ไม่ต่างค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วค่ะได้มาซ้อมมาเล่นกับเพื่อนที่เป็นผู้ชายเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นแบบผู้หญิงแตกต่างกับเขาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เล่นลุยเหมือนกันเราก็เลยชื่นชอบมาตั้งแต่ตอนนั้น
ทีนี้ครับฝีเท้าของมิ้นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไม่ธรรมดาในตำแหน่งตัวรุกพอเรามันเป็นกองหน้าเนี่ยครับเคยมีบางเกมหรือบางแมตช์หรือว่าบางทีมที่เราไปแข่งไหมที่แบบเราไม่ได้เล่นเป็นกองหน้า
มีค่ะมีครั้งหนึ่งตอนที่ปีก่อนที่จะออกไปที่จีนค่ะเคยเล่นแมตช์แรกค่ะไปเล่นปีกซ้ายแต่พอไปจีนหนูก็เล่นปีกซ้ายแล้วค่ะใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างพอไปเล่นปีกซ้าย
ก็รู้สึกว่ามันการวิ่งมันไม่เหมือนกันกับกองหน้าค่ะก็ก็ค่อยๆปรับแต่ก็เอาจริงๆก็ชอบหน้าเป้ามากกว่า
มิ้นถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสได้ไปค้าแข้งที่ประเทศจีนมาเนาะอยากถามหน่อยว่าความเข้มข้นความจริงจังความซีเรียสของลีกจีนเนี่ยมัน แตกต่างกับที่ไทยยังไงทั้งการแข่งการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าถ้าเอาการเล่นนะคะลีกที่หนูไปก็คือลีกสองยังไม่ใช่ซูเปอร์ลีกการเล่นก็คือยังไม่ไม่ได้แตกต่างกับไทยมากเท่าไหร่แต่ว่าการฝึกซ้อมนี่คือก็เห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างเพราะว่าที่นั่นจะเข้มข้นแล้วก็จริงจังคือในสนามก็คือแบบมืออาชีพค่ะ
แล้วตอนที่เรารู้ข่าวว่าเราต้องมาเล่นที่จีนนี่รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่ามันเป็นความฝันของเอาจริงๆก็ความฝันของนักกีฬาทุกคนที่อยากออกไปค้าแข้งที่ต่างประเทศนะคะ
แน่นอนว่าทีมที่มิ้นไปก็คือทีมฟอร์ซันห่าวโป๋เขามีเจ้าของทีมเป็นคนไทยใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นมันน่าจะมีเหมือนแบบเสียงซุบซิบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยการที่เราไปเนี่ยมันเป็นเพราะเป็นเรื่องของแบบการใช้เส้นหรือว่าเป็นเรื่องของการเมืองอย่างเงี้ยเอาจริงแล้วตอนนั้นตอนเราอยู่ที่จีนครับเราได้รู้สึกแบบนั้นว่าเอ้ยเราโดน take care ดีมากกว่าคนอื่นเรามีสิทธิพิเศษหรือว่าอะไรยังไงไหมครับ
อืมไม่ไม่เลยค่ะรู้สึกว่าแบบมันมันไม่ได้มีความรู้สึกนั้นเลยเพราะว่าเราไปที่นั่นแล้วก็โอเคเราเราทำให้เพื่อนๆแล้วก็โค้ชยอมรับในตัวเราได้มันก็จะลบสิ่งทุกอย่างที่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 เกิดขึ้นมาค่ะ
เพื่อนๆในทีมเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้น
ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะโอเคอาจจะมา take care เรามากหน่อยเพราะว่าเราเป็นผู้เล่นต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงๆมันมันเหนื่อยมากในในในเวลาซ้อมในในบางวันอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราเราผ่านมันไปได้เพราะว่ามีเพื่อนๆที่ที่น่ารักถ้าสมมติโอเคเราเข้ากับใครไม่ได้ที่นั่นมันค่อนข้างที่จะลำบากในการใช้ชีวิตแต่ว่าที่นั่นไม่ใช่เลยค่ะเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ทีนี้มิ้นก็กลายเป็นนักฟุตบอลประวัติศาสตร์ฟุตบอลหญิงที่สามารถยิงแฮตทริกแรกบนลีกจีนได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเกมนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตอนนั้นน่าจะเราโดนนำด้วยค่ะประมาณ สองศูนย์ เรารู้สึกว่าตอนนั้นคืออยากพาทีมเนี่ยเก็บสามแต้มอยากชนะอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกดีใจที่ยิงประตูแล้วก็ทีมกลับมาชนะได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะ
ทำไมตอนนั้นเราถึงยิงแฮตทริกได้แบบเพื่อนร่วมทีมหรือว่าอะไรมันส่งหรือว่าอะไรมันทำให้แบบเราเข้าฝักได้ขนาดนั้นครับ
เพื่อนร่วมทีมค่ะเพราะเพราะว่าเราเราทุกคนช่วยช่วยกันมันโอเคเราโดนนำแต่เราไม่ได้ยอมแพ้ในในตอนนั้นค่ะทุกคนก็ช่วยกันเพื่อนก็ยิงก็เราก็ยิงมันกลายเป็นทุกคนช่วยกันเหมือนเดิมมันไม่มีมันไม่ใช่ว่าหนูเป็นคนพาทีมชนะยิง มันไม่ใช่ค่ะแต่ทุกคนช่วยกัน
พอหลังที่เรายิงเป็นแฮตทริกแรกได้แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเป็นประวัติศาสตร์เนาะที่มันเกิดขึ้นในแบบในนามของคนไทยในในลีกจีนเนาะรู้สึกยังไงบ้าง
อืมรู้สึกดีใจที่ ที่ทำโอเคมันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์คนแรกแต่แต่แต่รู้สึกว่าเราดีใจที่โอเคเรามาทำตรงนี้ให้หน้าที่ของเราได้ดีมันก็จะเป็นผลดีกับคนต่อไปที่จะไปเล่นที่นู่นค่ะ
พูดถึง การย้ายไปอยู่ที่จีนเนี่ย พอเราไปอยู่ที่จีนมาแล้วเนี่ยเราคิดว่าในลีกจีนเนี่ยมันสร้างประสบการณ์ด้านไหนที่ทำให้เราเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมบ้าง
อืมการฝึกซ้อมค่ะที่ที่เข้มข้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสอ๋อที่นั่นเล่นหนักมากมีเพื่อนคนหนึ่งที่ตัวเล็กกว่าหนูเนี่ยเขาเล่นน้ำหนักที่แบบ ที่ที่สุดเลยเรายังตกใจว่าเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วแล้วทุกคนไม่มีแบบเหยาะแหยะทุกคนคือแบบเต็มที่คือแบบ มืออาชีพจริงๆค่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้น
การไปอยู่ที่จีนนะครับมินใช้เวลาปรับตัวนานไหมครับ
อืมไม่นานค่ะคือมันอาจจะเป็นลีกที่ ลีกกลางๆลีกสองมันมันไม่ได้เข้มข้นเหมือนลีกหนึ่งอะค่ะ
อ่า ครับ
เรารู้สึกว่าแบบการปรับตัวผู้เล่นมันไม่ได้ต่างจากเรามากค่ะมันก็ เราสู้ได้แล้วเราเอาจริงๆหนูคิดว่าคนไทยหลายคนก็น่าจะเล่นที่นั่นได้หลายคนเลย
ถ้างั้นสำหรับมิ้นคิดว่าในลีกสองของจีนเนี่ยหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยอะไรคืออุปสรรคที่ยากที่สุดของเราในการใช้ชีวิตที่นั่นตอนนั้น
การที่เราเหนื่อยมากเราหันไปข้างๆมันมันไม่มีใครคุยด้วยเหมือนถ้าสมมุติเราโอเคไปสองคนยังหันหน้าหากันแล้วคุยกันแบบเออวันนี้เหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือน่าจะเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูใช้ชีวิตลำบากที่สุดแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการกินหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในจีนหนูคิดว่าหนูใช้ชีวิตได้สบายมากนอกจาก
อันนี้ขอนอกเรื่องตอนอยู่ที่นั่นกินหม่าล่าไหม
กินค่ะ
กินบ่อยไหม
โอ้ตอนแรกไม่บ่อยค่ะแต่หลังๆอะบ่อยเพราะว่าเพื่อนพาไปกินแล้วมันมันไม่เหมือนกับที่
ที่ไทย
ที่ทุกคนพูดแบบอุ้ยมันมัน
อ่ามันเผ็ดมันชา
ใช่ใช่ค่ะแต่พอไปจีนมันกลายเป็นมันเปลี่ยนความคิดเราแล้วเราไม่คิดอยากจะกินเลยแต่ก่อนกลายเป็นอาหารโปรดเลยค่ะ <laughs> เพราะว่า
ตอน
เอ่อฟุตฟุตบอลหนูคิดว่าไม่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าในการเล่นฟุตบอลมันเป็นมีภาษาฟุตบอลอยู่แล้วมันไม่ได้
แล้ว เวลาอย่างการสื่อสารนะครับเราสื่อสารยังไงกับเพื่อน
ถ้าการคุยข้างนอกก็ พิมพ์คุยค่ะส่วนมากเขาไม่ค่อยอ่าอังกฤษเท่าไหร่แต่
อ่า แล้วก็พิมพ์ทรานสเลทหาเขา
แต่พอ ใช่ค่ะพอในสนามมันก็โอเคมันเป็นภาษาฟุตบอลแล้วก็โค้ชเราเราค่อนข้างที่จะเข้าใจแท็กติกที่เขาบอกอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้ พูดถึงรางวัลส่วนตัวบ้างดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนอะเราเล่นฟุตบอลมาเรามีทั้งการเป็นดาวซันโวหรือว่าสถิติอะไรก็แล้วแต่มันมีรางวัลส่วนตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจกับ moment นั้นมากเลย
น่าจะเป็นรางวัลดาวซัลโวเนี่ยแหละค่ะที่ที่ที่รู้สึกประทับใจเพราะว่าโอเคมันจะมีปีหนึ่งที่ได้นักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมด้วยค่ะในปีนั้นมันกับดาวซัลโวที่ควบกันสองรางวัลค่ะก็รู้สึกดีใจน่าจะประทับใจที่สุดในตอนนั้นเพราะว่าเพิ่งเพิ่งขึ้นมาเล่นกับรุ่นพี่ด้วยค่ะทีมนี้ตอนนั้นหนูคิดแค่ว่าโอเคถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากทำให้เต็มที่เราอยากทำให้ดีเพื่อโอเคให้เข้าตาโค้ชแล้วก็อยากพาทีมชนะนั่นคือสิ่งที่หนูอยากทำโอเคที่ที่เราได้รางวัลมันคือน่าจะเป็นกำไร ของเราค่ะ
ส่วนตัวมิ้นยังหวังกับการไปค้าแข้งในต่างประเทศอีกไหมครับ
หวังค่ะ มันเป็นความฝันของนักฟุตบอลทุกคนอยู่แล้วที่เราอยากออกไปค้าแข้งที่ต่างประเทศนะคะ
แล้วถ้าเลือกได้มิ้นอยากไปพิสูจน์ตัวเองในประเทศไหนในลีกไหน
อยาก อยากไปที่ญี่ปุ่นค่ะ
มีทีมที่อยากไปไหมครับ
อืมยังไม่ได้คิดค่ะ แค่อยากไปโอไม่ว่าทีมไหนก็ได้หมดค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติในที่ญี่ปุ่นนะคะ
ทำไมถึงอยากไปที่ญี่ปุ่นอ่ะ
มีเพื่อนไปที่ญี่ปุ่นแล้วเขาแบบโอเคแล้วเขามาบอกว่าแบบมันเป็นมืออาชีพมากที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต่างจากที่ไทยแบบมากๆเลยค่ะ ที่นั่นก็เลยอยากลองไปสักครั้ง
เรามี
อยากไปรับรู้เองอะค่ะ
อ่ะทีนี้เราเคยเจอกับ moment ที่ผิดหวังหรือว่าแบบเสียใจจนทำให้เรารู้สึกแบบท้อจนไม่อยากเล่นแล้วไหมครับ
เออมีค่ะที่รู้สึกผิดหวังอะเสียใจ แต่ว่าถ้าถึงขั้นที่จะเลิกไม่มีเลยค่ะ
ไอ้เรื่องที่ทำให้เสียใจตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
น่าจะแพ้ที่ซีเกมอะไรเงี้ยค่ะสองครั้งติดเลยที่ได้ที่สองเงี้ยค่ะมันก็เสียใจมากๆที่มันเราเป็นนักฟุตบอลหญิงเราเรายังไม่เคยแตะแชมป์เลยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเสียใจมากๆในวันที่แบบเราคิดว่าในปีนั้นเราน่าจะทำได้ดีแต่มันไม่ใช่มันมันผิดหวัง
แล้วเรามีวิธีก้าวผ่านความผิดหวังตอนนั้นยังไงครับ
ก็ ก็เสียใจอยู่พักหนึ่งเลยค่ะเพราะมันมันรู้สึกแบบจะนอนไม่หลับในคืนนั้นที่เรารู้สึกแบบมันมันผ่านมันผ่านมาได้คือเราก็กลับมาคิดว่าโอเคเอาใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราเราไปแข่งกับเขาใหม่
แล้วครั้งนี้
ถ้าติดนะคะ <laughs> ก็อยากทำให้มันดีที่สุดแบบโอเคเราอยากได้แชมป์มาก เพราะว่าทุกคนอยากแบบไปสัมผัสแชมป์เพราะว่าเราได้ดูพี่ๆแต่ก่อนที่เขาแบบโอ้โหแบบได้แชมป์ เอ เอฟ เอฟ อย่างเงี้ยหนูก็ยังไม่เคยได้เลยค่ะซีเกมมันก็เป็นความหวังที่ที่เราอยากจะไป
ก็คือในนามของทีมชาตินะที่เรารู้สึกว่าเรายังขาดไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้มาถึงเรื่องเพศสภาพกันหน่อยเขาบอกว่าเพศสภาพกับการเล่นฟุตบอลเนี่ยในมุมมองของเราชายหญิงต่างกันไหมครับ
ถ้าการเล่นฟุตบอลหนูคิดว่าไม่ต่าง เพราะว่าที่หนูเล่นกับผู้ชายมาหนูก็คิดว่าหนูไม่ได้ได้ด้อยไปกว่าเขาเลย แต่แต่ถ้าโอเคถ้ามันเป็นสำหรับอาชีพจริงๆ เราคิดว่ามันต่างกันจริงๆ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าฟุตบอลหญิงของเรายังไม่ได้เป็นอาชีพเท่าฟุตบอลชายที่มันเป็นที่นิยมมากๆค่ะ
แล้วอย่างนี้เราเคยเราเคยน้อยใจไหมที่แฟนบอลให้ความสนใจบอลชายมากกว่าบอลหญิงอะไรเงี้ย
เคยคิดค่ะเพราะว่าวันนั้นที่ไปดูฟุตบอลหญิงแข่งที่ชลบุรีรู้สึกว่าแบบคนดูมันมันน้อยเหลือเกินถ้าเทียบกับฟุตบอลชายอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็รู้สึกน้อยใจที่แบบทำไมทุกคนไม่ไม่หันมามองแบบฟุตบอลหญิงมาดูฟุตบอลหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องยอมก็พยายามเข้าใจว่าเรายังไม่ได้เป็นแบบอาชีพแล้วก็นิยมเท่าฟุตบอลชายอย่างเงี้ย
ถ้างั้นถ้าอยากให้เชิญชวนหรือว่าพูดโน้มน้าวให้แฟนๆหันมาสนใจฟุตบอลหญิงเนี่ยสักประโยคนึงอยากพูดยังไงครับ
ก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจอยากอยากให้ลองมาดูฟุตบอลหญิงสักครั้งหนึ่งเผื่อทุกคนอาจจะติดใจแล้วก็มันจะเป็น สิ่งดีๆให้กับฟุตบอลหญิงด้วยว่ามีคนเข้ามาชมเราเยอะๆมันก็จะเป็นกำลังใจหนึ่งให้ให้กับทุกคนค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยเคยเล่นแล้วทั้งไทยวีเมนลีกทั้งจีนดิวิชั่นสองรวมถึงเกมทีมชาติมามากมายนะครับตอนนี้เรามองว่าวงการฟุตบอลหญิงของไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ยุคของคุณแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ
คิดว่ารู้สึกฟุตบอลหญิงเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างไปในทางที่ดีค่ะโอเคการสนับสนุนแล้วก็การถ่ายทอดสดจากที่จากที่เราใช้โทรศัพท์ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากค่ะ
ก่อนหน้านี้ ทีมชาติไทยเคยไปฟุตบอลโลกมาแล้วสองครั้งเนาะเป้าหมายของเรากับทีมชาติล่ะเรื่องของการไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบเจ็ด ครับคิดว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
คิดว่าเป็นไปได้นะคะถ้าถ้าสมมติเรามีการเก็บตัวที่ที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็ยาวนานขึ้นแล้วก็มีเวลามากพอที่ให้โค้ชเขาได้แบบฝึกซ้อมแล้วก็แท็กติกทุกอย่างหนูคิดว่าทุกคนที่เข้าไปในนามทีมชาติไทยหนูคิดว่าน่าจะสามารถพาฟุตบอลหญิงไปฟุตบอลโลกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน
เราก็คิดแค่ว่าโอเคถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่จะช่วยทีมได้ณณเวลานั้นค่ะก็ถ้าทำอะไรได้ก็จะทำให้ได้มากที่สุด
ทีนี้พูดถึงการทำงานร่วมกับโค้ชทีมชาติคนใหม่อิเคดะเราเคยเจอแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างครับการทำงานกับอิเคดะ
เราก็พอรู้อยู่บ้างว่าญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะซ้อมแบบจริงจังเข้มข้นหนักเพราะว่าเราเคยซ้อมกับโค้ชญี่ปุ่นมาแล้วในปีก่อนก่อนนั้นค่ะรู้สึกว่าแบบเขาค่อนข้างที่จะมือมืออาชีพมากๆ
เราคิดยังไงกับการที่มีคนเหมือนเขาพูดไว้ตั้งแต่แบบก่อนจะเปิดฤดูกาลว่าปีนี้เบเอเชียเอาอีกแล้ว บี ซี นอนมาอยู่แล้วทุกปี
คิดว่าดีใจนะคะที่ทุกคนมองมองทีมเราแบบแบบนั้นค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่าแบบเอ้ยกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่
กดดันไหมโอเคมันมันปีหนึ่งมันมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเราเปลี่ยนผู้เล่นแล้วก็ในทีมต่างๆก็ พัฒนากันขึ้นมามันมันมีความกดดันอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องรักษาแชมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคช่วงท้ายครับอยากให้ฝากถึงแฟนบอลไทยวีเมนลีกหน่อยแล้วก็แฟนคลับของเรารวมถึงแฟนคลับสโมสรทิ้งท้ายหน่อย
ก็อยากฝากคนที่ยังไม่เคยเชียร์ฟุตบอลเลยแล้วก็หนูหนูอยากให้แบบอยากลองเปิดใจมาเชียร์แบบฟุตบอลหญิงเราเพราะว่าในตอนนี้เรามีทั้ง ดูในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ที่มีถ่ายทอดสดก็อยากให้ฝากแฟนบอลทุกคนให้มาเชียร์ฟุตบอลหญิงไทยวีเมนลีกแล้วก็ทีม บี จี ซี บัณฑิตเอเชียด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ